คุณมาที่นี่ได้ไง แล้วคุณกลับมาได้ยังไง ผมนึกว่าคุณอยู่โรงพยาบาล ผมเป็นคนดูแลพ่ออยู่ผมก็เลยกลับมา จ่าแดนกลัวว่าวิเจอคุณกับผมอยู่ด้วยกัน ก็เลยให้ผมมาส่งวิ ดีนะที่วิไม่ตามเข้ามา แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่ ก็คงดึกๆถึงจะออกจากเกาะมุกได้ คุณตะวัน อีกไม่นานแล้วนะ เราสองคนจะได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง คุณจะได้กลับไปเป็นตะวัน ส่วนผมก็จะได้กลับมาเป็นทิวา แล้วคุณกับวิจะแต่งงานกันไหม ผมตั้งใจว่าจบภารกิจจะลาออกจากตำรวจแล้วก็มาแต่งงานกับวิ ใช้ชีวิตสงบๆกันที่เกาะมุกนี่แหละ คุณกับวิเหมือนกัน เขาถึงได้รักแล้วก็เป็นห่วงคุณมาก ขอบคุณคุณมากนะที่ดูแลวิแทนผมเราขอโทษคุณด้วยที่ผมแย่งชีวิตคุณมา แม่ผมเป็นไงบ้าง ผมพาท่านมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วคุณไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลท่านจนกว่าจะจบภารกิจ รับรองว่าผมจะไม่ให้พัชระมาทำอะไรแม่ได้เด็ดขาดฝากดูแลแม่ผมด้วย แม่ผมไม่มีใคร นอกจากผมแล้วก็น้าตา ผมต้องดูแลท่านอย่างดีอยู่แล้วอย่าลืม แม่คุณก็เป็นแม่ผมเหมือนกัน
bugaboo inter